สวัสดีครับค่ะยินดีต้อนรับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับของฉันนะคะถ้าวันนั้นเขารับสาย ชีวิตของเธออาจจะไม่พังแบบนี้ แต่เขาเลือกที่จะเงียบ จนกระทั่งวันนี้วันที่ความลับที่ถูกฝังมานานกำลังจะถูกเปิดเผย ใครกันแน่ ที่ทำลายครอบครัวของเธอแล้วทำไมชื่อพ่อของเขาถึงอยู่ในแฟ้มลับของฆาตกร ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้คือแค่ความรักของอดีตวัยเรียนคุณกำลังเข้าใจผิดอย่างแรง และถ้าคุณอยากรู้ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังทุกความเจ็บปวดนี้ และความจริงที่เขาต้องเผชิญจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลอย่างไร ฟังให้จบครับเพราะตอนจบคุณจะไม่มีวันลืมมันได้เลย ชี้มือลงถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแนวดราม่าเข้มข้นแบบนี้ กด subscribe ช่องของเราไว้เลยครับ และคอมเมนต์มาด้วยว่าคุณเคยมีอดีตที่อยากกลับไปแก้ไขหรือเปล่า ผมไม่มีวันเกลียดคุณได้เลย ผมเห็นเธออีกครั้งในวันที่ฝนตกหนักที่สุดของปี เธอยืนอยู่ใต้ต้นไม้หน้าโรงเรียนเก่า เสื้อของเธอเปียกจนแนบไปกับตัว แต่เธอยังคงยืนนิ่งมองไปยังประตูรั้วที่ปิดตาย ผมไม่คิดว่าจะได้เจอเธออีก หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นคืนที่เราต่างพูดคำที่เราไม่มีวันลืม แกมันขี้ขลาด เธอตะโกนใส่ผมกลางฝน ผมเงียบไม่ตอบกลับ เพราะผมรู้เธอพูดถูก ผมเดินผ่านเธอโดยไม่ได้พูดอะไร แต่หัวใจของผมมันเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมาทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝนกระทบพื้น มันคือเสียงเดียวกับคืนนั้นคืนที่เปลี่ยนทุกอย่าง ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน พวกเราคือเด็กนักเรียนมปลายธรรมดาธรรมดาที่มีโลกเล็กๆแค่ในสนามบาสกับร้านน้ำปั่นข้างโรงเรียน เธอหัวเราะเสียงดัง ผมชอบนั่งมองเธอจากมุมม้านั่งไม้เก่า ทุกคนบอกว่าเธอแรงพูดตรงไม่ไว้หน้าใคร แต่กับผม เธอกลับพูดเบาๆค่อยๆยิ้ม และเรียกชื่อผมช้าๆเหมือนมันเป็นชื่อที่มีความหมาย ผมเคยคิดว่าผมคือคนเดียวที่เธอไว้ใจ จนกระทั่งวันนั้น วันที่ตำรวจมาที่โรงเรียน วันที่ทุกคนรู้ความลับที่เธอพยายามปิดมาตลอด พ่อเธอฆ่าตัวตายเพราะโกงเงินบริษัท ข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าไฟป่า และผมผมเลือกที่จะเงียบ ผมไม่ได้ยืนข้างเธอ ผมไม่ได้จับมือเธอ ผมแค่ถอยห่างออกมา และเธอก็หายไปหลังจากนั้น วันนี้เธอกลับมายืนตรงหน้าโรงเรียน สายตาของเธอไม่ได้โกรธ ไม่ได้เศร้า แต่มันว่างเปล่าจนผมรู้สึกเจ็บ นึกว่าจะไม่กลับมาแล้ว ผมพูด เธอหันมามอง ไม่ยิ้ม ไม่พูด ผมเดินเข้าไปใกล้เธอ อยากจะบอกทุกอย่างที่ผมเก็บไว้ อยากจะขอโทษ อยากจะพูดว่าผมคิดถึงเธอแค่ไหนในทุกปีที่ผ่านมา แต่เธอกลับพูดขึ้นมาก่อน นายรู้ไหมคืนนั้นที่ฉันโทรหาใครสักคนก่อนจะหายไป เสียงของเธอสั่น ฝนยังคงตก แต่ครั้งนี้เสียงหัวใจผมดังกว่าฝน ผมพยักหน้า ฉันโทรหานาย เสียงฝนเหมือนหยุดลงชั่วขณะ ผมหยิบโทรศัพท์เก่าๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อ มันคือเครื่องเดิมที่ผมใช้ตอนนั้น หน้าจอยังแตก และเบอร์สุดท้ายที่ไม่ได้รับสายคือตัวเลขที่ผมจำได้แม่นยำ เธอยิ้มบางๆ แล้วเดินผ่านผมไป กลิ่นน้ำฝนยังติดอยู่ในอากาศ แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในหัวใจผมคือคำถามเดียว ถ้าผมรับสายนั้นชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปไหม ผมหันกลับไปมอง เธอกำลังเดินหายไปในซอยเล็กๆหลังโรงเรียน ซอยที่เราเคยเดินกลับบ้านด้วยกันทุกเย็น และตอนนั้นเองมือถือของผมก็ดังขึ้น เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอ เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอ คือเบอร์เดิมนั้น เบอร์ที่ผมเคยพลาดไปเมื่อห้าปีก่อน เบอร์ที่ผมคิดว่าไม่มีวันจะได้เห็นอีก ผมนิ่งงัน นิ้วของผมสั่น มือเย็นเฉียบทั้งที่ฝนเริ่มซา เสียงเรียกเข้าดังต่อเนื่อง ใจผมเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ผมกดรับสาย ฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแค่ลมหายใจเบาๆ และเสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกๆเหมือนคนเดินอยู่ คือฉันเอง เสียงนั้นเบา แต่ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เธออยู่ที่ไหน ผมถามอย่างรวดเร็ว หันกลับมา ผมหันไปตามเสียง เธอยืนอยู่ตรงหัวมุมซอย ในมือยังถือโทรศัพท์แนบหู สายตาเธอยังคงเหมือนเดิม เหมือนวันที่เราพบกันครั้งแรก อ่อนโยนและเจ็บปวด ผมรีบวิ่งไปหาเธอ แต่เธอกลับถอยหลังทีละก้าว อย่าเพิ่งมาใกล้ฉันตอนนี้ ผมหยุด ไม่เข้าใจ นายเคยเงียบในวันที่ฉันต้องการใครสักคนที่สุด เธอพูดเสียงเรียบ แต่ดวงตาเริ่มมีน้ำตาเอ่อ ตอนนี้ฉันอยากให้เขาคนนั้นพูดอะไรกับฉันบ้าง ไม่ใช่แค่มองเงียบๆเหมือนเดิม ผมกลืนน้ำลาย พยายามกลั้นทุกอย่างที่กำลังจะพัง ฉัน ผมเริ่มพูดแต่เสียงมันแผ่วเกินไป พูดสิ เธอกระซิบ ทำไมถึงเงียบอีกล่ะ ผมหลับตาแน่น สูดหายใจเข้าเต็มปอด แล้วตะโกนออกไป เพราะฉันรักเธอ เธอยืนนิ่ง ฝนที่เหลือหยดสุดท้ายตกลงใส่ระหว่างเรา ผมไม่รู้ว่าเธอกำลังจะเดินหนีไปอีกไหม หรือจะเดินเข้ามาหา แต่สิ่งที่เธอพูดต่อจากนั้น มันเปลี่ยนทุกอย่าง งั้นนายพร้อมหรือยัง ที่จะรู้ความจริงทั้งหมดในคืนนั้น ผมอึ้ง เธอยังไม่เคยเล่า แม้แต่ครั้งเดียว เพราะสิ่งที่นายไม่รู้คือเหตุผลที่ฉันไม่เคยกลับมา จนถึงวันนี้ ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เธอ ช้าๆระวังทุกย่างก้าว และในขณะที่เรายืนห่างกันไม่กี่ก้าว เธอก็พูดด้วยเสียงแผ่ว มันไม่ใช่แค่พ่อฉันที่ตายคืนนั้น มันไม่ใช่แค่พ่อฉันที่ตายคืนนั้น เสียงของเธอสั่น ดวงตาเริ่มแดงจัดราวกับฝนยังไม่ยอมหยุดตกในหัวใจเธอ ผมนิ่ง ร่างกายเย็นเฉียบแม้ไม่มีลมพัด หัวใจเต้นผิดจังหวะ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเทา แล้วพูดต่อช้าๆแม่ฉันก็หายตัวไปในวันเดียวกัน ผมถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว อะไรนะ ตอนที่ข่าวออกแค่เรื่องพ่อฉันทุกคนก็หันหลังให้ฉันทันที ไม่มีใครถามว่าแม่ไปไหน ไม่มีใครแม้แต่จะมองฉันเป็นมนุษย์ เสียงเธอแข็งขึ้น เหมือนเก็บมันไว้มานาน วันนั้นฉันโทรหานาย เพราะฉันนั่งรอแม่กลับบ้านทั้งคืน รอจนเช้า แล้วฉันก็รู้ว่าเธอจะไม่กลับมาอีก ผมกัดริมฝีปากตัวเองแน่น รู้สึกเหมือนถูกตีเข้าที่หน้าอย่างแรง ฉันเดินเข้าไปในห้องของพ่อ เจอจดหมายฉบับหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ลิ้นชัก ในนั้นมีแค่สองประโยค เธอล้วงบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อ กระดาษเก่าๆที่สีซีดจางจนแทบอ่านไม่ออก เธอยื่นมันให้ผม ผมรับมา และอ่านข้อความบนกระดาษด้วยมือที่สั่น ขอโทษลูกเราทนความจริงไม่ไหว แม่ของลูกตายไปก่อนฉันหนึ่งวันแล้ว ลมหายใจผมขาดห่วง กระดาษในมือเกือบหลุดร่วง พ่อฉันฆ่าแม่ แล้วฆ่าตัวตาย ก่อนจะทิ้งฉันไว้คนเดียว เธอพูดโดยไม่มีน้ำตา เหมือนน้ำตาของเธอไหลจนหมดไปนานแล้ว แล้วนายก็ไม่รับสาย ผมยืนนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ รู้สึกเหมือนถูกกลืนหายไปในโลกที่ไม่มีแสง ฉันไม่กลับมาเพื่อขอให้นายขอโทษ เธอพูดต่อ ฉันกลับมาเพราะมีบางอย่างที่ต้องบอกนาย เธอหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาจากกระเป๋าสะพาย ส่งให้ผม มันเป็นของที่พ่อฉันทิ้งไว้ มีชื่อของนายอยู่ในนั้น ผมหยิบกล่องนั้นมา เปิดออกอย่างระวัง ภายในมีกระดาษพับอยู่หนึ่งแผ่น กับกุญแจเก่าๆหนึ่งดอก บนกระดาษเขียนด้วยลายมือหวัดๆถึงคนที่ลูกสาวฉันไว้ใจที่สุด ถึงคนที่ลูกสาวฉันไว้ใจที่สุด ผมอ่านประโยคนั้นซ้ำในหัวหลายรอบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ถ้านายได้อ่านสิ่งนี้ แสดงว่าฉันตายไปแล้ว และลูกฉันคงอยู่ตัวคนเดียวบนโลกที่โหดร้ายเกินไปสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมหายใจไม่ออก แม้แต่จะยืนอยู่กับที่ก็ยังรู้สึกเหมือนขาจะทรุด ฉันไม่ขอให้นายปกป้องเธอ แค่ขอให้นายเชื่อ เธอ เชื่อในสิ่งที่เธอไม่กล้าพูด เชื่อแม้กระทั่งในวันที่ทุกคนหันหลังให้เธอ ผมหลับตา มือที่ถือกระดาษเริ่มสั่นหนักขึ้น และถ้าวันหนึ่งเธอกลับมา จงถามเธอเกี่ยวกับห้องเก็บของท้ายตลาดเก่า ที่นั่นมีคำตอบทุกอย่าง กุญแจในกล่องคงเป็นของที่นั่น ผมเงยหน้าขึ้นช้าๆมองเธอที่ยังยืนอยู่ตรงหน้า น้ำฝนที่เกาะปลายผมเธอหยดลงสู่พื้น ทำไมเพิ่งให้ฉันตอนนี้ผมถามเบาๆเธอมองผม แววตาไม่แข็งกร้าว ไม่อ่อนโยน แต่ลึกและเต็มไปด้วยความระวัง เพราะฉันไม่แน่ใจว่านายคือคนที่พ่อพูดถึงจริงๆผมจ้องเธอ รู้สึกเหมือนถูกตัดสินโดยสายตาเดียว แล้วตอนนี้ล่ะ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่เบากว่าเสียงฝน ตอนนี้ฉันเริ่มอยากเชื่อ เรายืนกันเงียบๆกลางถนนที่เปียกชื้น ไม่มีเสียงอะไรนอกจากความเงียบที่ดังที่สุด ผมกำกุญแจแน่น รู้ว่าสิ่งที่รออยู่ในห้องเก็บของท้ายตลาดเก่า อาจเปลี่ยนทุกอย่าง รวมถึงสิ่งที่ผมเคยรู้จักเธอมาตลอดชีวิต เราไปที่นั่นด้วยกันไหม ผมถามเสียงเรียบ เธอไม่ตอบทันที แต่สายตาของเธอค่อยๆหันไปมองทางซอยเล็กๆหลังโรงเรียน ที่ปลายซอยนั้น มีไฟถนนดวงหนึ่งส่องแสงกระพริบ และความมืดที่รออยู่เบื้องหลังมัน และความมืดที่รออยู่เบื้องหลังมัน คืออดีตที่ยังไม่ถูกเปิดเผย คือบาดแผลที่ยังไม่ถูกรักษา และอาจเป็นความจริงที่ไม่มีใครอยากเผชิญ เธอก้าวเท้าแรกเข้าไปในซอย ผมเดินตามโดยไม่ลังเล เสียงรองเท้าเปียกน้ำดังก้องไปตามพื้นปูนเก่าๆ ซอยนี้เคยคึกคักในอดีต แต่ตอนนี้เงียบราวกับเมืองร้าง กลิ่นฝนเก่าผสมกับกลิ่นอับจากกำแพง ทำให้ทุกก้าวรู้สึกเหมือนเดินลึกเข้าไปในความทรงจำที่ไม่มีใครกล้าขุดกลับมา นายรู้ไหม เธอพูดเบาๆขณะเดิน ฉันไม่เคยลืมว่าเราเคยนั่งกินลูกชิ้นปิ้งกันที่ตลาดนี้ทุกวันศุกร์ ผมหัวเราะเบาๆ ทั้งที่ในใจยังตึงเครียด แล้วก็ทะเลาะกันเพราะฉันชอบกินน้ำจิ้มหมดก่อนลูกชิ้น เธอยิ้ม รอยยิ้มแรกในรอบหลายปี แต่รอยยิ้มนั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ พวกเราเดินไปจนถึงหลังตลาด อาคารไม้หลังเล็กที่มีประตูเหล็กเก่าปิดอยู่ตรงหน้า สนิมเกาะรอบลูกบิด และกลิ่นไม้ผุโชยออกมาจากรอยร้าวของฝา เธอหยุดตรงหน้า มองมันเงียบๆราวกับกำลังพูดคุยกับอาคารนั้น ฉันเคยมาที่นี่ตอนยังเด็กมาก พ่อบอกว่าอย่าบอกใคร มันคือที่ซ่อนของความลับของครอบครัว ผมหยิบกุญแจจากกระเป๋า มือเย็นเฉียบแม้อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น นายแน่ใจใช่ไหม เธอถาม ว่าพร้อมจะรู้ความจริงทั้งหมด ผมไม่ตอบด้วยคำพูด แค่เสียบกุญแจเข้าลูกบิด แล้วหมุนช้าๆ เสียงแกรกดังขึ้น เหมือนเปิดกล่องแพนโดราที่ไม่มีวันปิดได้อีก ผมผลักประตูออกเบาๆ กลิ่นอับจัดจู่โจมทันที ภายในเป็นห้องเล็กๆมืดสนิท มีเพียงแสงจากประตูที่ส่องเข้ามาเป็นลำ เธอหยิบไฟฉายจากโทรศัพท์ ส่องไปรอบห้อง มีตู้เหล็กใบหนึ่ง วางอยู่ตรงมุม บนตู้มีรูปถ่ายขาวดำใบหนึ่ง รูปผู้หญิงในชุดสีขาว ยิ้มเศร้าๆและมีดวงตาคล้ายเธอ นั่นแม่ฉัน เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอค่อยๆเปิดตู้ ภายในเต็มไปด้วยเอกสาร แฟ้มหนาๆหลายเล่ม และซองเอกสารสีเหลืองที่มีคำว่าลับมากติดอยู่ เธอหยิบซองนั้นขึ้นมา มือเธอสั่น และเธอก็ส่งมันให้ผม อ่านมัน แล้วนายจะเข้าใจทุกอย่าง รวมถึงสาเหตุที่ฉันต้องหายไป ผมเปิดซองช้าๆ เอกสารข้างในมีตราของบริษัทใหญ่อันหนึ่ง ชื่อของบริษัทนั้น คือที่ที่พ่อของเธอเคยทำงาน แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดหายใจ คือชื่อของพ่อผมที่เขียนอยู่ด้านล่างของเอกสารฉบับหนึ่ง ชื่อของพ่อผมที่เขียนอยู่ด้านล่างของเอกสารฉบับหนึ่ง ดวงตาผมเบิกกว้าง มือสั่นจนเอกสารแทบหลุดจากนิ้ว ผมมองชื่อเต็มที่เขียนด้วยลายมือในลายเซ็น มันคือชื่อของพ่อผม ไม่ผิดแน่ ทำไม ผมพึมพำ รู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าเริ่มสั่น โลกทั้งใบหมุนกลับไปยังอดีตที่ผมไม่เคยตั้งคำถาม ฉันเพิ่งรู้เมื่อไม่นานนี้ เธอพูด เสียงเย็นเยือก แววตาไม่อ่อนโยนอีกต่อไป พ่อของนายคือผู้สอบบัญชีที่เซ็นผ่านงบดุลปลอมของบริษัทพ่อฉัน ผมหันขวับไปมองเธอ มันเป็นไปไม่ได้ เธอพยักหน้าเบาๆในปีสุดท้ายก่อนพ่อฉันฆ่าตัวตาย เขาถูกกดดันให้รับผิดชอบเรื่องเงินหายจากกองทุนของบริษัท แต่ความจริงคือพ่อฉันแค่เซ็นเอกสารที่มีคนจัดเตรียมไว้แล้ว ผมเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง หมายความว่า พ่อของนาย คือต้นทางของการฟอกบัญชี และเมื่อทุกอย่างจะเปิดโปง เขาหายตัวไป โยนความผิดทุกอย่างให้พ่อฉัน และพ่อฉันก็รับมันไว้ ผมนั่งลงช้าๆข้างตู้เหล็ก หัวใจหนักเหมือนมีใครวางก้อนหินไว้ข้างใน ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เอกสารทั้งหมดถูกซ่อนไว้ที่นี่ เธอพูดต่อ และพ่อฉันก็เลือกที่จะไม่เปิดเผย เพราะเขาเชื่อว่าเรื่องนี้จะทำลายครอบครัวนาย ผมกำกระดาษแน่น ทุกสิ่งที่เคยเชื่อ พังทลายลงตรงหน้า ผมจำได้ ตอนพ่อผมลาออกจากงานทันที แล้วพาเราย้ายบ้านไปต่างจังหวัด ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำลา มีแค่ความเงียบและดวงตาของเขาในคืนนั้น ที่ไม่เคยสบตาผมตรงๆอีกเลย เธอนั่งลงข้างๆไม่พูดอะไร เพียงแค่ปล่อยให้ความจริงแขวนอยู่ในอากาศ เสียงลมหายใจของเราสองคนก้องในห้องเก็บของเก่าๆและความเงียบที่ตามมา หนักหนากว่าคำพูดใดๆผมหันไปหาเธอ อยากพูดอะไรสักอย่าง แต่เธอกลับพูดก่อน นายยังคิดอยู่ไหม ว่าฉันควรให้อภัยพ่อของนาย ผมมองเธอ หัวใจแน่น และก่อนที่ผมจะตอบ เสียงบางอย่าง ตกลงมาจากชั้นบนของอาคาร โครม เราทั้งสองสะดุ้ง เธอรีบลุกขึ้น ผมหันไปมองทางบันไดไม้ผุๆที่นำขึ้นไปชั้นสอง ไม่มีใครควรอยู่ที่นี่ เธอมองผม ผมพยักหน้าเบาๆแล้วเดินนำหน้า มือยังคงถือกุญแจแน่น เหมือนเป็นอาวุธสุดท้ายที่มี เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ข้างบน ใครบางคน อยู่ที่นี่มาตลอดเวลาที่เราพูดกัน เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ข้างบน ใครบางคน อยู่ที่นี่มาตลอดเวลาที่เราพูดกัน หัวใจผมเต้นแรง เธอจับแขนเสื้อผมแน่น แววตาไม่ใช่แค่กลัว แต่มันคือความรู้สึกที่มากกว่านั้นเหมือนเธอรู้ว่าใครกำลังรออยู่ข้างบน ผมก้าวเท้าช้าๆไปยังบันไดไม้ แต่ละขั้นส่งเสียงเอี๊ยดดังสะท้อนในความเงียบ เธอตามหลังมาห่างเพียงไม่กี่ก้าว มือเธอกำโทรศัพท์แน่นจนข้อขาว เมื่อถึงชั้นสอง เรามองเห็นเพียงแสงไฟจากปลายบันได ที่ลอดออกมาจากประตูห้องหนึ่งซึ่งเปิดแง้ม ผมหยุดหายใจครู่หนึ่ง แล้วผลักประตูเข้าไปช้าๆภายในห้อง มีชายชราเงียบๆนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า หันหลังให้เรา เสียงลมหายใจของเขาช้าและหนัก ใครน่ะผมถาม เสียงเบาแต่มั่นคง ชายชราขยับตัวเล็กน้อย แล้วพูดเสียงแหบ ในที่สุด ลูกสาวของเขาก็กลับมาแล้ว เสียงนั้น ทำให้เธอชะงัก ผมหันไปมองเธอ เห็นน้ำตาคลอเต็มดวงตา เธอก้าวออกมา มองชายชราตรงหน้า ริมฝีปากสั่น ลุงสุรศักดิ์ ชายชราหันหน้าช้าๆแววตาเขาอ่อนแรงแต่ยังจดจำได้ชัด หนูโตขึ้นมากเหมือนแม่ไม่มีผิด เธอแทบล้มลง น้ำตาไหลออกมาไม่หยุด ทำไมทำไมลุงถึงยังอยู่ที่นี่ เขาถอนหายใจ เพราะลุงเฝ้ารอวันที่หนูกลับมา เพื่อจะบอกความจริงอีกครึ่งหนึ่ง ความจริงที่พ่อของหนูเองก็ไม่รู้ ผมก้าวเข้ามาใกล้ อะไรคืออีกครึ่งหนึ่ง ชายชรามองมาที่ผม สายตาเต็มไปด้วยความเศร้า คนที่เริ่มทุกอย่าง ไม่ใช่พ่อของเธอ ไม่ใช่พ่อของเขา แต่เป็นใครบางคนที่อยู่สูงกว่านั้นมาก เขาหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆจากใต้โต๊ะ แล้วผลักมันมาตรงหน้าเรา ทุกอย่างเริ่มต้นจากคนที่ไม่มีใครกล้าสงสัย เธอเปิดแฟ้มด้วยมือที่สั่น รูปถ่ายเก่าๆหลุดออกมาจากแฟ้ม เป็นภาพชายคนหนึ่งในชุดสูท ยืนถ่ายรวมกับพ่อของเธอ และพ่อของผม แต่ตรงกลางของภาพนั้น คือชายอีกคนที่เราทั้งสองไม่รู้จัก แต่ชื่อของเขาถูกวงไว้ด้วยปากกระแดง และข้างล่างมีคำเขียนไว้ว่า นายทุนเบื้องหลังบุคคลที่สั่งให้ทุกอย่างจบลงในเงามืด เธอเงยหน้ามองผม แววตาเต็มไปด้วยคำถาม และในขณะนั้นเอง ชายชราก็พูดด้วยเสียงเบาที่แทบฟังไม่ออก และเขายังมีชีวิตอยู่ และเขายังมีชีวิตอยู่ คำพูดนั้นตกลงมาเหมือนระฆังสุดท้ายของความเงียบ ภายในห้องไม่มีใครพูดอะไรอีก ผมหันไปมองเธอ เธอจ้องไปยังรูปถ่ายในมือ นิ้วของเธอแตะไปยังใบหน้าของชายคนนั้น ชายที่ไม่เคยอยู่ในเรื่องเล่า ไม่เคยอยู่ในข่าว แต่กลับอยู่ตรงกลางของทุกการกระทำ ชื่อของเขาคืออะไร ผมถามเบาๆ ชายชราหายใจช้า ก่อนจะตอบชัดทุกคำ ดอกเตอร์สิทธิชัยกิติวัฒน์ เธอสะดุ้งเล็กน้อย เขาเป็นกรรมการใหญ่ของบริษัท ชายชราพยักหน้า ใช่เขาเป็นคนกำหนดทางเดินของทุกคน เขาใช้ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือ สร้างเส้นทางให้พ่อของเธอต้องแบกรับความผิด และบังคับให้พ่อของเขาเซ็นผ่านบัญชีปลอม เขาไม่ต้องทำลายใครด้วยมือของเขาเลย เขาแค่ทำให้พวกเขาทำลายกันเอง ผมรู้สึกเหมือนมีลมหายใจร้อนๆติดค้างอยู่ในอก ใจหนึ่งอยากลุกขึ้น ตะโกน ทำลายทุกอย่าง แต่อีกใจ กลับสงบ เหมือนเข้าใจว่า บางบาดแผลต้องได้รับการเยียวยา ไม่ใช่แก้แค้น เธอค่อยๆวางรูปถ่ายไว้บนโต๊ะ นั่งลงข้างชายชรา แล้วลุงเฝ้ารอทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงแห้งและเจ็บปวด เพื่อจะบอกกับเธอว่า พ่อของเธอไม่ใช่คนเลว เขาคือคนที่แบกความจริงไว้คนเดียว เพื่อรักษาชื่อเสียงของคนที่เขาคิดว่าเป็นเพื่อน แม้ต้องแลกด้วยชีวิต เธอหลับตา น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่คราวนี้มันคือหยดน้ำตาที่เบา และปลดปล่อย ผมนั่งลงข้างเธอ ไม่พูดอะไร แค่มือของผมแตะหลังมือของเธอเบาๆ เธอไม่ได้หลบ ชายชรามองเราทั้งคู่ ก่อนจะลุกขึ้นช้าๆ แฟ้มนี้เป็นของเธอแล้ว จะเปิดเผยหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับหัวใจของเธอเอง เขาเดินออกจากห้อง เสียงประตูชั้นล่างปิดลงเบาๆ เหลือแค่เราสองคนในความเงียบของอดีต เธอหยิบแฟ้มเอกสาร แนบไว้ที่อก หายใจลึก แล้วนายล่ะ เธอถาม ยังคิดว่าไม่มีวันเกลียดฉันได้อยู่ไหม หลังจากที่รู้ว่าพ่อของนายมีส่วนในเรื่องนี้ ผมมองเธอนาน ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลย ไม่เคยเลยตั้งแต่วันแรกที่เราห่างกันไป ฉันเสียใจที่เงียบตอนเธอร้องขอความช่วยเหลือ แต่ตอนนี้ ฉันจะไม่เงียบอีกแล้ว เธอหลุบตาลง น้ำตาหนึ่งหยดตกลงบนแฟ้ม เงียบแต่หนัก เสียงฝนข้างนอกหยุดไปแล้ว แต่ภายในห้องนี้ หัวใจสองดวงยังเต้นประสานกันอย่างช้าๆ ในจังหวะของการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ เธอลุกขึ้นยืน หันไปมองประตู เรามีอะไรต้องทำอีกเยอะ ผมลุกตาม และเมื่อเราเดินออกจากห้องนั้น แสงแดดบางๆก็เริ่มส่องลอดผ่านเมฆเทา ข้างนอกตลาด มีเสียงผู้คน กลิ่นของอาหาร เสียงเด็กหัวเราะ และชีวิตที่กำลังดำเนินต่อไป เราเดินเคียงข้างกัน ช้าช้า เหมือนคนที่เพิ่งเดินผ่านพายุมาได้ด้วยกัน โดยไม่ต้องพูดคำว่าให้อภัย เพราะบางครั้งการเดินเคียงกันอีกครั้ง ก็คือคำให้อภัยที่ดีที่สุดแล้ว เราเดินเคียงกันออกจากซอยแคบหลังตลาด แสงแดดอ่อนๆสะท้อนพื้นน้ำฝนเป็นประกาย อากาศไม่ชื้นอีกต่อไป เหมือนทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอหยุดเดิน มองไปยังตึกสูงลิบที่ปลายถนน ที่นั่นคือสำนักงานใหญ่ของบริษัทเดิม ที่เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนเจ้าของ แต่เธอก็ยังจำได้ดี ฉันจะไม่ล้างแค้น เธอพูดช้าๆ แต่จะไม่ยอมให้ความจริงถูกฝังไว้ในห้องเก็บของนั่นอีก ผมพยักหน้า ไม่ได้แทรกคำใด เพราะแววตาของเธอแข็งแรงกว่าที่เคยเห็น พ่อฉันตายอย่างเงียบงัน แม่ฉันถูกลืม ฉันเองเกือบลืมไปว่าตัวเองยังมีค่าพอจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง เธอหันมามองผม แต่คนหนึ่งที่ฉันไม่เคยลืมเลยคือ ผมยกมือขึ้นเบาๆ หยุดเธอไว้ ไม่ต้องพูดก็ได้ แค่นี้ฉันก็รู้แล้ว เธอยิ้ม ครั้งนี้ยิ้มด้วยหัวใจ ยิ้มเหมือนคนที่หายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง เสียงประกาศจากสถานีวิทยุในร้านใกล้ๆดังขึ้น พูดถึงการรื้อคดีการทุจริตในอดีต และการเรียกสอบกรรมการชุดเก่า เธอมองไปยังเครื่องวิทยุนั้น แล้วยิ้มบางๆ โลกมันหมุนของมันเอง แต่เราต้องเลือกว่าจะเดินตามหรือยืนหยุดอยู่กับที่ เรายืนมองผู้คนเดินสวนไปมา เสียงหัวเราะเสียงรถเสียงชีวิต ไม่ใช่ทุกอย่างจะเปลี่ยน แต่หัวใจคนเปลี่ยนได้เสมอ ผมหันไปมองเธอ แล้วพูดด้วยเสียงเบาๆ บางคนอาจเกิดมาเพื่อหายไปจากกัน แต่เธอไม่ใช่แบบนั้น เธอหันมาหาผม แล้วฉันเป็นแบบไหนล่ะ ผมยิ้ม แล้วตอบช้าๆ เธอคือคนที่ผมไม่มีวันเกลียดได้เลย เราเดินต่อไป ไม่รู้อนาคตจะพาไปทางไหน แต่เรารู้ว่า อดีตไม่ใช่พันธนาการอีกต่อไปแล้ว และบนถนนสายใหม่ที่กำลังเริ่มต้นนี้ เราไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไปแล้ว